มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการด้านนวัตกรรม สอนดี นวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร ศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจทิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และรองศาสตราจารย์ดรดวงฤทธิ์เบญจทิกุลชัยรุ่งเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ร่วมเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สอนดีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นคณาจารย์สายงานสอนในมหาวิทยาลัย แบ่งกิจกรรมออกเป็นสองภาคหลักได้แก่ ภาคเช้า เน้นเรื่องศาสตร์การสอนและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และภาคบ่าย เน้นเรื่องการบูรณาการ เอ ไอ ในการเรียนการสอน บรรยายพิเศษโดยรองศาสตราจารย์ ดรดวงฤทธิ์เบญจทิกุลชัยรุ่งเรือง โดยกล่าวถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร หัวข้อ ทำไมต้องเปลี่ยนวิธีการสอนและการสื่อสาร โดยรองศาสตราจารย์ ดรกมลมาน ชัยสิริธัญญา คณบดีคณะศึกษาศาสตร์ หัวข้อเข้าใจ Learning Styles ของนักศึกษา นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้คณาจารย์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการสอนในบริบทของตน รวมทั้งการวิเคราะห์ปัญหาและแนวทางการพัฒนาการสอนและการสื่อสาร ในช่วงสุดท้ายของการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อสอนดีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร ได้มีการเสวนา เสนอแนวทางการพัฒนาการสอนที่เหมาะสมกับแต่ละศาสตร์ โดยเฉพาะการเจาะลึกในหัวข้อ นวัตกรรมการสอนและการสื่อสารในแต่ละศาสตร์ควรเป็นอย่างไร ซึ่งมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะต่างๆ มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง ได้แก่รองอธิการบดีฝ่ายบริหาร คณบดีคณะแพทยศาสตร์ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณบดีคณะบริหารธุรกิจ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ ซึ่งการเสวนาเรื่องการขับเคลื่อนนวัตกรรมการสอนในมหาวิทยาลัย เป็นส่วนหนึ่งของการอบรมเชิงปฏิบัติการ สอนดีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสาร มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพด้านการสอนของคณาจารย์ ในหลากหลายสาขาวิชา ทั้งนี้การอบรมนี้มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการสอนที่สอดคล้องกับบริบทใหม่ของการศึกษาและผู้เรียน การนำ เอ ไอ มาเสริมประสิทธิภาพการสอน และการเรียนรู้ของนักศึกษา และเน้นย้ำความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมการสอน ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และความท้าทายของการศึกษาในยุคดิจิทัล การอบรมจัดขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ปฏิบัติการโรงแรม ชั้น สอง มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
แชร์ความรู้กันนะคะมาเป็นเพื่อนช่วยเพื่อนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสอนให้เกิดการสอนดี แล้วก็มีนวัตกรรมการสอนและการสื่อสารที่ดีทั้งนี้เนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียนที่เรียนกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี แล้วก็ให้เกิดผลที่เป็นผลสัมฤทธิ์ที่นักศึกษาเนี่ยมีติดตัวแล้วก็ออกสู่ตลาดแรงงานนำไปใช้นำความรู้ทักษะต่างๆเนี่ยไปใช้เป็น competency ที่สำคัญจำเป็น และก็เป็น ที่พึงประสงค์ของตลาดแรงงานเกิดประโยชน์กับตนเองแล้วก็กับประเทศชาติค่ะ